สบายดีและสวัสดียามแลงเด้อพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศ มื้อนี้เนาะพี่น้องสาวสุกนะ ถ่ายผักแล้วก็โพสต์ลงไปใน Facebook เนาะแล้วก็ได้มีเพื่อนบ้านเพิ่นสั่งเข้ามาสาวสุกก็เลยสิมาเก็บผักให้เพื่อนบ้านเพิ่นสั่งมาน่ะ ห้าสิบพันกีบ ประมาณแปดสิบบาทนี่แหละพี่น้องเพิ่นสั่งมาเนาะเอาอย่างละสิบพันเด้อว่าซั่นสาวสุกก็สิหาเบิ่งว่า ผักกาดซอมเฮาได้บ่สิบพัน เก็บผักกาดซอมให้เพิ่นนำ เพราะว่ามื้อวานนี้สาวสุกพาเอ้ยมีเก็บ ได้เต็มกระซ้ำหนึ่ง <laughs> ดอกผักกาดซอม มื้อนี้มันก็เลยเหลือหน่อย โอ้เหลือหน่อยแต่ก็ได้อยู่ได้เอ้ยมีเด้นี่เด้ ตุยๆอยู่ นี่แม่มเฮาเด็ดเอาวางกลางแล้ววางอันนี้เพิ่นแตกขึ้นเห็นบ่ เก็บให้เพิ่นจักสิบพันนี่แหละ ผักกาดดอก บ้านเฮาเอิ้นผักกาดซอมคนละพันเนาะผักกวางตุ้งบ่มีดอกเนาะ เด็ดมื้อวานนี้มื้อนี้ก็มีอีกแล้วผัก คิดว่าสิบ่มีเดี๋ยวยังได้อยู่ แล้วก็มีคนอยู่เซโนสั่งนำได้พี่น้องแต่ว่ามันไกลบ่บ่ไปดอก บ่คุ้มค่าส่ง
น้ำมัน
โอ้ย พอดีอัน เขาเจ้าสั่งผักสิบพันค่าน้ำมันสามสิบ <laughs> ยกทุนตัวเองไปอันตื่มซื้อน้ำมันอีกสามพันโอ้ยพี่น้อง
ยังอยากขาด
ล่ะ ยางขาด ล่าสุดยางมัดผมก็ขาดพี่น้อง เก็บผักได้ไปซื้อยางมัดผมใหม่ก่อน <laughs> หากอยู่ตลาดนี่ผักกาดซอมนี่คือว่าบ่ค่อยมีแล้วในช่วงนี้ เบิดยามแล้วบ่เนาะ
ยามนี้มันไปนึ่งอะแซ่บแหละจ้ำแจ่ว
แซ่บแซ่บแหละ
นึ่งให้ ลวกให้แม่เช้านี้แม่ว่าแซ่บหวาน
อืมแม่มักแท้ได้นี่พี่น้องมื้อนะอยากหายอันพาเดี๋ยวลวกผักเก็บไปอันกระคุหนึ่ง ลวกไว้เบิดเลย ลืมเอาเข้าตู้เย็น <laughs> แม่ว่าจมเบิดมือ <laughs> เสียดายเด้เพิ่นว่า แล้วสาวสุกเลยว่าโอ้ยแม่เอ๋ยบ่เป็นหยังดอกผักเฮายังอยู่ว่าซั่น พาเอ้ยหมีมาเก็บวานนี่กะ พอดีไปลวกให้เพิ่นกินมื้อเช้านี้ ป้าคันเฮามีนานบงเฮาได้หลายได้นี่ นานนี้มันก็สิเป็นต้นใหญ่กว่านี้ อันนี้เฮาบ่มีเฮาปล่อยขึ้นแล้วมันเป็นต้นน้อยเลย ปลูกผักถ้าว่าอยากให้ผักงามเฮาต้องได้จิ้ม จิ้มดินตลอดเวลาหดใส่ฝุ่น มันก็สิกลืนกินฝุ่นไวมันก็เลยสิงามว้า มีคนเหยียบบ่
เออ
<laughs> เอ้ยมีเหยียบบ้านนี่บ่จัก
สงสัยบ่เห็นได้มันน้อยโห
ได้ระโบสิบพันนี่ <laughs> ผักสลัดผัดอันนั้นพี่น้องเลย
สิบพันคือยี่สิบบาทเด้อพี่น้อง
งามช้า สิบห้าบาท
สิบห้าละโอ้
ประมาณสิบห้าบาท
เงินลงเลยพี่น้อง
สิบห้าสิบหกบาทเด้ ขึ้นขึ้นลงลง
ต้องคิดราคาเป๊ะๆเลยพี่น้องกล้ามขึ้นย้อนรถพักนี่ก็พอแห้ง
หิวฮดพักพี่น้องเลย น้ำหนองสะ
หิวขึ้นมา
ต่างออกกำลังกายเลย ยังบ่ได้หาอันใดหาเดยมาใส่ อู้ยาวแล้วเด้บางต้นยาวคักเด้ เด็ดบ่ผักบงบ่เด็ดดอก
ลกเลย
ฮะ ลกเลยบ่
ลกให้ได้ให้เพิ่นได้ห้างรถเพิ่นซื้อค่ะ
เอามันผันบ่ขึ้นนะ ขึ้นบางต้นนี่
อืมขึ้นบ่ขึ้นกับลกเอาไปเลย
อ่านี่เด้พี่น้อง โอ้ยยาวแล้วเด้ซ้ำนี่กันเนาะ
อืมยาวแล้ว
หานข้าวเปียกเพิ่นว่าอยากได้ยาวๆว่าซั่นไปตัดเด้มันเหลือหาเหลือก้านหลายๆ
เอากินแล้วเคี้ยวอ่ะมันหยาบ
<laughs> สิลกไปให้หานข้าวเปียกผัด เพิ่นว่ายังบ่ยาวคักอันนี้
ผักบงสิบพันบ่
ผักบงก็สิบพันกีบ
ผักขมกับสิบพัน
ผักขมก็สิบพัน
โอ้ผักขมผักขนาดเลย
ผักซีไทยก็สิบพัน ผักบัวเด้เอาให้เพิ่นอยู่บ่ผักบัว
ซีหอมได้ฝั่งไทยเพิ่นเอิ้น
ซีหอมบ่โอ้
อืม
ฝั่งไทยเอิ้นซีหอมเนาะ
ซีลาว
ผักซีลาวด้วยซะผักที่เรากินใช้อ่อม
ผักชีลาวกับผักชีหอมอ่อมมาแหละ
โอ้เขาใช้อ่อม
ผักชีหอม
เลือกเอาแต่ต้นใหญ่ๆมันมีต้นใหญ่ต้นน้อยปนเดียวได้
อืม
มันบ่ได้ใหญ่ล้วนนะ โหล่าสุดเรา
เอา
เราว่าซั่นเห่าเห่ารถครูอาจารย์
น้อย
เห่ารถตู้เพิ่น
โอ้เด็กน้อยไหลอันรถนะพี่น้อง
โอ้เด็กน้อยเพิ่นไล่รถพ่อเพิ่น ดีใจพ่อมาแต่เวียก หมาเฮาก็เห่าแล้วบัดนี้
เห็นกันคุมื้อก็เห่าคุมื้อได้
เห่าทุกมื้อ เจ้าของนี่นะใส่หมวกย่างไปแป๊บเดียว โง่กลับมาหมาเห่า เห่าจะสิโดดใส่ คิดว่ามีโจรเข้ามาบ่ใส่หมวก <laughs> บ่จื้อเจ้าของ งามขนาดเก็บไปกินจุ่มมื้อแลงเนาะ
อืม
โตเกียวโหน่งน้อยสิทำการจุ่มอีกแล้ว
เหมาะขนาด
เหมาะกับบรรยากาศหนาว อืมเอ้ยมีมาเบิ่งทางในนี่งามๆนี่ ให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่ง นี่
อืม
โห งามมันมันที่ๆแบบนี้เห็นบ่มันมีต้นน้อยต้นใหญ่ปนกันเราก็เลยต้องได้เลือกเอา
อืม อืม
เลือกเอาต้นที่มันใหญ่ ลกขึ้น ลกพร้อมกันบ่ได้ต้องเลือกเอา ได้ฮากแน่บ่ได้ฮากแน่ก็อย่ามา
คนกันเอง
แบบ คนกันเองหมู่บ้านเดียวกัน ซ้ำนี่หายาวพอดีเลยเนาะ
พอดีแล้วคนขายก็ส่ำนี้แหละ
เอาไปขาย
บางเทื่อต้นน้อยกว่านี้อีก บางคนมันมักต้นน้อยๆเอาไปคัดมันอ่อน
เนาะ มันอ่อน บางคนเพราะว่าอยากได้ต้นยาวๆใหญ่ๆมันจึงมีการผัดว่า
เห็นบอก
ลกได้พอแล้วเราก็สิมาล้างขี้ดินออกก่อนเด้อ ล้างขี้ดินอยู่หาคนก่อน ลมมื้อนี้คือว่าไข้ได้ตอนแลงนี่เนาะ โอ้ย ขี้ตมล่ม
ขายผัก
<laughs> เพื่อสิได้เงิน
ตกขี้ตมแล้วสิคะ
ล่าสุดเนาะสิพลาดขี้ตม เพื่อสิไปฮอดเจ้าของ
ไปส่งปุ๊บเอาเพิ่มอีกเด้อ
แล่นมา แล่นมาลกให้เพิ่นอีกเพิ่นว่า มื้อหน้าเพิ่นก็สั่งอีก
แซ่บ
ได้บ่ ป้าขี้ตมล่ม โอ้ย น้องเฮามันเป็นขี้ตมล่มเนาะ ย่างลงบ่ได้ ป้าโตอุ้ย โอ้ย ทุลักทุเลมาก ไป เพื่อความสมจริงสมจังเราก็ต้องมาเอายางกระติ้วมัดก่อนเด้อพี่น้อง ให้มันเป็นระเบียบ นี่เด้ มัดแล้วก็เป็นระเบียบแล้ว นี่ มัดใหญ่ๆแบบนี้ เพื่อความงาม หอมปลอมเฮา ส้มออกใบเหลือง มันบ่ซื่อเนาะต้นหอมปลอมเฮาเนาะ มันเป็นคดๆอยู่นี่ <laughs> ผ่านหรือเปล่า ผักบงบ่ได้มัดใส่ถุงเลย ไปกันบาดนี้พี่น้อง ไปได้ไป มีเปลวตัวนี้ มาฮอดเฮือนลูกค้าแล้ว รอแป๊บหนึ่งเพิ่นว่ากำลังหาเงิน ขายเทื่อแรกเนาะพี่น้อง บ่ฮู้จักหน่อยจักหลายเทื่อหน้าจึงตื่มให้เพิ่น เฮ็ดหยังกินมื้อแลง
โอ้ยอันสี่พันป่า
เออ
ขอบใจเด้อ
ขายเทื่อแรกบ่ฮู้จักหน่อยจักหลายเดี๋ยวเทื่อหน้าจะตื่มให้อีกเด้อ
โอ้ยลายแล้วนี่ก็ได้ทำสิกินนี่นะหาซิปนี่
บ่จักหน่อยจักเทื่อหน้าเดี๋ยวจะตื่มให้อีก
เออโอเค ขอบใจเด้อ
รอบแรก
โอเค
ขอบใจหลายๆเด้อ
ถ้ามีสิถามว่าพักอันนี้มีบ่เออนี่แหละ
เออมี
ผักกาดต้อมมาเออเนาะ
เออแม่ขอบใจหลายๆเด้อ
โอเคจ้ะ โอเคขอบใจ
รอบหน้าจะตื่มให้อีก
นะโอเค
ได้แล้วห้าสิบพันไปบ้านนี้กลับบ้านเลยพี่น้องเพิ่นว่าหลายแล้วเพิ่นว่าซ้ำนั้นนะ รอบหน้าจะสิตื้อไหมเพิ่นอีกพี่น้องมื้อนี้คือพาวๆเนาะเพราะว่าเพิ่นสั่งปุ๊บแล้วเฮ็ดเอามาปั๊บเลยโอ้ดอกม่วงดกขนาด ม่วงแก้ว เพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดพันธุ์ปลากิน
อืม
เฮือนหมู่บ่อายพี่น้อง หมู่บ้านเฮาก็สุดซำนี้เด้อ ไปมียังบ่เคยเข้ามาฮอดนี่บ่จ๊ะ ไปบ่แวะบ่เมืองนาว
ไปไปแวะเบิ่งมังนาวก่อน
โอ้มีบอกว่าผมรวมให้เพิ่น มื้อนี้กะสาวสุขขายผักเทื่อแรกเนาะพี่น้องกะตื่นเต้นแน่เฮ็ดโตบ่อยากถึกเนาะเอาไว้เทื่อหน้าเฮาจึงสิตื่มให้เพิ่นอีกมื้อนี้ก็บ่ฮู้ว่าน้อยหรือหลายครั้งแรกของเฮา <laughs> ถ้าว่ามีไผที่ว่าสั่งสาวสุขก็สิไปส่งให้ในหมู่บ้านเฮาเนาะพี่น้อง เทื่อหน้าบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิสั่งอีกหรือบ่จึงสิตื่มให้เพิ่น <laughs> สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวสุขด้วยการบ่ข้ามโฆษณาเด้อสบายดีบ๊ายบาย